สวัสดีค่ะพ่อคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสาวน้ำยืนมาที่สวนอินทผลัมพ่อเคนนะคะนายเคนอินทผลัมบ้านวังมนตำบลหนองเหล่าอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีพ่อคะอันอินทผลัมก่อนหน้านี้โนมาคือจังมันสุกเบิดแล้วค่ะพ่อ
มีอีกรุ่นสองนี่
เอ้า
รุ่นนี้มันสิสุกประมาณเดือนกันยาไปปลายเดือนกันยาเพราะว่า มันมีสองรุ่นปีนี้ผิดปกติอยู่แต่ก่อน แต่ก่อนมันเป็นรุ่นเดียว
แม่นบอกค่ะพ่อ
ปีนี้เป็นสองรุ่น
ปีปีที่แล้วนั้นรุ่นเดียวเราเบิดเลย
รุ่นเดียวจบเลย
ค่ะปีนี้ปรากฏว่า
ปีปีนี้ปรากฏว่า มันมีรุ่นสองมาอีกนี่
มีรุ่นสอง
แล้วนี่มันสิสุกประมาณเดือนกลางๆแล้วไปปลายเดือนกันยาเพราะว่านี่
โอ้พี่น้องคะปลายเดือนกันยาเฮาอาจจะได้กินอินทผลัมจากสวนพ่อเคนอีกรอบหนึ่งมีมีหลายบ่คะพ่อรุ่นสองนี่ค่ะ
มีประมาณร้อยกว่าจันอยู่ครับ
โอ้พี่น้อง <laughs> โมเมนต์หน่อยๆตัวนี้พ่อ
น้อยน้อยไปได้ครับไม่มี
ร้อยกว่าจัน
ร้อยร้อยกว่าจัน
พ่อคะรุ่นแรกเขามีประมาณจักจันพอได้นับบ่
ประมาณห้าร้อยกว่าจัน
ห้าร้อยกว่าจัน
แม่นขายไปเบิดละ
ตอน ตอนนี้เบิดแล้ว
เบิดแล้ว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 
ขายเบิดแล้ว ค่ะเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อห้าร้อยกว่าจันจักต้นนะคะพ่อ
ประมาณแปดสิบต้นครับแต่ต้นต้นต้นตัวเมียก็สิประมาณเจ็ดสิบ
ค่ะ
มีตัวผู้เจ็ดสิบสองต้นพันว่ามีต้นตัวผู้อยู่เก้าต้น
ค่ะอินทผลัมประมาณเจ็ดสิบเนาะ
แม่น
เจ็ดสิบที่เป็นต้นตัวเมีย
เป็นต้นตัวเมีย
ออกจันอยู่ห้าร้อยกว่าจัน
ว่าแม่นปีนี้ออกหางวดแรกงวดแรก
ห้าร้อย งวดแรก
หาร้อยกว่าจัน
ห้าร้อยกว่า ขอบคุณพี่น้อง
ที่มา
ซอยกันมาซื้อเบิดแล้ว
แม่นเบิดแล้วเบิดแล้วครับเบิดแล้ว
<laughs> ทั้งแจกทั้งแถมนั่นแหละเนาะพ่อเนาะ
แม่นทั้งแจกทั้งแถมครับ
กับพ่อมวลอยู่เนาะมีพี่น้องมาอ่อนซ้อนน้ำลายป่ะคะพ่อ
ครับ แม่น โอ้ยละก็ธรรมดาดอกครับบางมื้อก็ส่วนมากมันสิมีวันเสาร์วันหยุด
ค่ะ ค่ะ
หลายๆมื้อเพิ่นก็สิมาดีแต่มื้อนี้ก็ยังมาอยู่มื้อละวานนี่ก็มาอยู่สองสามเจ้าอยู่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอันเบิดแล้วก็เลยบ่ก็จะเลย
ค่ะยังมีผู้อยากอยากกินอยู่
แม่นครับ
มาหอดเสียดายอยู่จังสิแม่นบ่
แม่น
อดใจถาเนาะ
แม่นอดใจถ่ายจักประมาณนี้ละ
ค่ะ
ต้นปลายปลายเดือนกันยานี่มันอาจจะสุกอยู่ประมาณม่วนนี่ครับ
ค่ะ เหลืออีกร้อยกว่าจันนะคะพี่น้องนี่
ม่วนนี้ แม่นเดี๋ยวอีกร้อยกว่าจัน
ยังเขียวๆอยู่ค่ะ
ยังเขียวๆอยู่
ปลายเดือนกันยาเด้อพี่น้องเด้อพ้อกัน
เออ
ค่ะเอาสิพ่อคะบัดตานี้อินทผลัมที่เฮาตัดจันออกแล้วนะคะหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวแบบนั้นพ่อต้องเฮ็ดหยังกับเขาแน่ในสวนนะคะ
ให้ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเขานะครับนี่
ค่ะ
ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยปุ๋ยเขาไปซื้อมาละวานบ่ทันได้มาให้นี่ให้
เป็นฝุ่น
เป็นปูนปุ๋ย
อัน
ขี้ไก่
ขี้ไก่แม่นบ่คะ
แม่นขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไก่
อ๋อขี้ไก่
แม่นครับ
ให้ให้แบบใดคะห้อยรอบต้น
โรยรอบต้นครับให้โรยรอบต้นห่างกันนี่นะอันนี้ครับนี่ครับ
ค่ะ ต้นละหลายปานใดคะพ่อนี่
ต้นละกระสอบ
ต้นละกระสอบ
แม่นเพราะต้นให้ต้นละกระสอบ
อืมค่ะ แล้วเราให้หยังอีกพ่อปัตตานี
ก็สิให้ปุ๋ยครับ
ต่อไปก็จะเป็นปุ๋ย
ปุ๋ย ไปเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยเกี่ยวกับหยังคะ
ปุ๋ยเกี่ยวกับการบำรุงนี่แหละครับการบำรุงของเขา
ค่ะ ค่ะ
บำรุงต้นให้มันสุดสุดโทรมแล้วเนาะมันให้ลูกมันเดี๋ยวมีออกรุ่นสองนี่ก็เถิงเฮาว่าให้มัน
ค่ะ ค่ะ
ให้มันกินอาหารนำแน่แน่ว่าเอาแต่อาหารอะไรของเราเอาให้มันกินอาหารอาหารนำ
ค่ะ ค่ะก็สิใส่ปุ๋ยบำรุงค่ะ
แม่นสิใส่ปุ๋ยบำรุงอีกอยู่นี่ครับ
บัดตานี้ก็
ประมาณนี้ล่ะสิ้นเดือนนี่ล่ะให้น้ำ
ให้น้ำ ช่วงช่วงนี้ฝนตกนี่พ่อรดน้ำบ่คะ
บ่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 ให้บ่บ่ให้เที่ยบ่บ่ให้เที่ยอย่างนี้แม่น
อ๋อช่วงนี้ฝนตกนี่จะบ่ทันได้
บ่ทันให้เที่ย
บ่ทันได้ให้น้ำเนาะ
แม่น นี่ล่ะ
ค่ะหนึ่งกระสอบปุ๋ยขี้ไก่ใส่รอบต้นเลยเนาะ
รอบต้นเลยครับ
ตอนนี้พ่อใส่ได้ได้ดนปานใดล่ะคะนี่
ใส่ได้ไปประมาณนี่นะมันนี่ละประมาณสามสี่ห้ามื้อละเขาฝนตกมาใส่ทีนึงแล้วมันก็เลยยุบแล้วนี่
อืมค่ะ ยุบลงแน่แล้วเนาะ
แม่นอยู่ตรงนี้แหละ
จ้ะแล้วกับต้นเขาล่ะคะพ่อเฮ็ดหยังอีกบ่
เอาตัวตัดแต่งนะครับตัดแต่งม้วนใบต้นนี่
หลังจากที่เก็บ อ๋อตรงตัดตรงตัดไอ้ก้านเขาออกอยู่แม่นบ่
แม่น ก้าก้านก้านแม่นครับก้านแม่นคิกใบใบแห้งๆหนึ่งที่ตัดออก
อ๋อตัวใดที่เขาออกเหลืองๆนี่ตัดได้เลยแม่นบ่คะ
แม่น แม่นแม่นมันมันนั่นแล้ว
ต้องแต่งแม่นบ่คะ
แต่งแต่งครับ
อ๋อนี่นะคะก็จะมีห้อยนี่คือของปีที่แล้วพ่อก็ตัดออก
แม่นแม่น
ไอ้ไอ้เขียวๆนี่เป็นของปีนี้บ่คะที่พ่อตัดใหม่แม่นบ่
แม่นครับนี่มันเกี่ยวกับแม่นครับตัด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 นี่ละอีกสี่ห้ามื้อนั่นแต่ว่าสิตัดม้วนเดียว
อ่า เริ่ม ก็เริ่มแต่งไปเรื่อยๆ
ม้วนใบใบแม่นแต่งไปเรื่อย
อ๋อค่ะแล้วนอกจากนั้นมีหยังอีกบ่คะพ่อในการดูแลเขา
ก็ให้คือคันมันบ่คันมันมีน้ำอยู่คุมื้อเราบ่ได้ให้เที่ยก็เลยหาหางานม้วนตัดแต่งออกต่อไปก็สิแล้วครับผมก็สิให้ตัดหญ้าตัดหญ้ามันล่ะครับ
ก็แค่นั้น
แม่นตัดหญ้าตัดแม่น
ก็ถ้าเป็น ค่ะก็ตัดหญ้า
แม่น
แล้วก็ถ้าเป็นช่วงเข้าหน้าแล้งไปก็ต้องรดน้ำเขา
แม่นรดน้ำเขารดน้ำว่ามือ
รดน้ำแบบใดคะให้
ให้นี่นี่นะครับให้ทางทางแม่น
ให้น้ำแบบเป็นท่อที่พ่อเสียบไว้นี่เนาะ
แม่นทอทอทีวีซีแม่นแม่นพอเสียไป
เปิดน้ำให้เขานี่
แม่นเปิดน้ำให้เขาประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ละพอใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
จะทั่วเลยแม่นครับ
ค่ะเบิดสวนนี่
แม่นส่วนนี่ล่ะ
อ๋อต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่จะตกประมาณจักนาทีนะคะพ่อแถวเป็นแถวไป
มันแต่ละแถวมันประมาณสิบนาที
อ๋อ
สิบนาที
ซ้ำต้นละสิบนาทีเนาะ
แม่นแม่นซ้ำต้นละสิบนาทีเขาเปิดเขาเปิดไปทางนี้นะมันมันนี่
ประมาณนี้ ค่ะ
ฟังซ้ายเมฆไปเขาเปิดเปิดสองข้างไปทีละสิบต้นสิบต้นเลย
ค่ะ อ๋อเปิดเทื่อละสิบต้น
แม่นครับทีละสิบต้น
ประมาณสองแถวนี่ประมาณสิบนาที
ครับ
ก็ย้ายหม้อง
แม่นยายมอง
ก็เปลี่ยนวาล์วหม้องใหม่แม่นบ่คะ
แม่นเปลี่ยนว่าหมองใหม่
อ๋อค่ะพ่อจะติดระบบน้ำไว้แบบนี้นะคะพี่น้อง
แม่น
มีท่อแล้วก็มี มีหม่องเปิดเนาะมีว่าวเปิด
แม่นแม่นครับ
มีก๊อกเปิดหม่องหันนะคะ ก็จะให้เทื่อละสิบต้น
แม่นเดือนสิบต้นไปเด้อครับ
ให้ให้จักมือเทื่อนึงนะคะพอ
ช่วงนี้มันบ่ค่อยได้ให้ปานใดเพราะว่ามันมันนั่นถ้าหน้าแล้งพอจะให้ประมาณมื้อสองมื้อก็ให้เทื่อหนึ่ง
ค่ะ มือสองมือให้เทื่อนึง
แม่นประมาณสองมื้อ
ค่ะ เบิ่งตามสภาพดินนำบ่คะ
แม่นเบิ่งตามสภาพดินนะครับ
ค่ะก็ดูแลเข้าไป
ดูแลเข้าไปแล้วตัด
จนฮอดเดือนใดพ่อเขาจึงจะมีดอกวันนี้
นี่ เขาจะเริ่มออกดอก ปีที่แล้วนั่นมันก็ประมาณกุมภา
กุมภา
แม่น
จ้ะ
แต่แต่แต่มันยังออกช้าอยู่ปีที่แล้วปีที่ผ่านมานี่ออกช้าอยู่กุมภาแต่ธรรมดามันต้องออกประมาณสิ้นธันวาเบิดมกรามันก็เริ่มออกแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ปีใหม่นี่ก็เริ่มแล้วจริงๆนั่น
แม่นปีใหม่นี่แม่นน่ะ
แต่ปีบางหันออกซ่า
ออกช้าออกช้าอยู่ครับออกช้าปี
ออกซ่าแล้วก็ฝนหลายเนาะ
แม่น
ปีนี้ล่ะบ่แม่นปีบางหันปีนี้
ปีนี้เออปีนี้ล่ะครับ
<laughs> ออกซ่าฝนหลาย
ฝนหลาย
ก็เลยเป็นได้อินทผลัมสองรุ่น
แม่นมันออกก็บ่
รุ่นแรกไปแล้วห้าร้อยกว่าจันพี่น้อง
แม่นครับ
นี่รุ่นที่สองเด้อพี่น้องที่พี่น้องกำลังเห็นนี่ ยังเขียวๆอยู่นี่ได้จักมือละคะพ่อประมาณนี้
มันก็สิพ้นถึงสิ้นเดือนพฤศจิกาไอ้สิ้นเดือนนี้ยังล่ะอันนี้ล่ะ
กันยา
กันยานี่มันก็สิครบร้อยห้าสิบมื้ออยู่ครับเพราะ
ค่ะ
มันบ่ถึงปานนั้นซ้ำผมว่า
ค่ะ
มันออก
จ้ะ
ประมาณร้อยห้าสิบมื้อมันจังสิมันจังสิสุก
ค่ะ
ให้สุกหวาน
ร้อยห้าสิบมือขึ้นไปเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ปีนี้เป็นแปลกอีกบ่
แปลกอยู่เด้
ร้อยห้าสิบมือนี่
มันบ่ปีนี้บ่
สุกยัง
บ่บ่ทันได้เลยเพิ่นขึ้นร้อยเจ็ดสิบสิบพุ่นน่ะคุมื้อนี้
เออ
ปีนี้นะ
ปีนี้แปลกแม่นบ่
แม่นแปลกแปลกอยู่ครับปีนี้
ไปร้อยเจ็ดสิบมือพุ่นล่ะว่าซั่น
เมื่อเจ็ดสิบมื้อพุ่นล่ะ
จังเริ่มหวานจังแซ่บแม่นบ่
มันจึงเริ่มหวานแม่นแม่น
โอ้ต้องรุ่นเอาพี่น้องค่ะนี่ก็คือกัน
แม่ นี่ก็หน่วยใหญ่เด้เพราะว่ามันก็สิเริ่มหน่วยใหญ่เนาะมันก็
ค่ะรุ่น ค่ะรุ่นสองนี่ก็ต้องรุ่นคือกันพี่น้องจักจักเขาสิสุกตอนใด
แม่น จัก ตอนตอนใดนี่ล่ะคิดว่า
ก็ต้องเบิ่งแต่ว่าพ่อนี่กะไว้ว่าน่าจะไปปลายเดือนกันยาเนาะ
แม่น
เริ่มหน่วยใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง
เริ่มหน่วยใหญ่มันใกล้นะใกล้สินั่นแหละเพราะว่า
ค่ะปานปานอินทผลัมหลงฤดูเด้บัดตานี้เนาะ
แม่นแม่นเพราะว่า
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยสวนอื่นเป็นจังซี่บ่เนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าสวนพ่อเคนมีอินทผลัมสองรุ่น
สองรุ่นเนี่ย
<laughs> คือดีแต่ละบ่อีกร้อยกว่าจันเด้อพี่น้อง
ร้อยร้อยกว่าจันนั่นแหละ
เอาแต่เกิดพี่น้องเพิ่นสนใจถ้าเกิดเพิ่นมาจองไว้ได้พอได้อยู่บ่ <laughs> ให้จองบ่
ก็สิให้จองอยู่คันเพิ่นสิจอง
อ่าถ้าจองก็ลองมาจองไว้เบิ่งเนาะ
ก็จะ เออแม่นๆหาเพิ่นมี
เพื่อ จ้ะ
มันสิ
ส่วนใดบ่ได้คือ
มันจักสิได้จั่งใดเนาะ
อ่าก็จังว่ากัน
ผลผลิตมันนะมันสิฝนมามันสิแตกบ่จักคันฝนหลายบางเที่ยมันก็แตกมันบ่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 น่าเพราะว่ามัน
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าไอ้ เพราะว่าพอบ่เคยเห็นเที่ยนะมันแต่เก่ามันก็มีแต่รุ่นเดียวรุ่นแรกแม่นรุ่นเดียวก็เบิดแล้ว
จ้ะ รุ่นเดียวกะเบิด ค่ะ ปีนี้แปลก
ครับ
มีสองรุ่นแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากอยากวัดใจเบิ่งอยากจองไว้ก็บ่เป็นหยังเนาะ
สอง แม่น
<laughs> จะได้ผลส่ำใดนั่นก็พุ่นละถ้าเขาสุก
แม่นจั่งบ่เบิ่งเอาเนาะ
จ้ะ จ้ะก็จังมาเบิ่งเอาแต่บ่จองก็บ่เป็นหยังพี่น้องร้อยกว่าจันพ่อก็ยังเปิดให้เขาชมคือเก่าตอนนี้ยังเขียวๆอยู่นะคะบ่ได้เว้าเล่นเด้อพี่น้องพุ่นห่อไว้แม่นเบิดนะคะ
ครับ แม่นเบิดนะบ่นี่ประมาณว่า
<laughs> พูนค่ะรุ่นที่สองนะคะร้อยกว่าจันพี่น้องเออก็เป็นอีหยังที่แปลกดีก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อเนาะอันหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็คือพ่อเว้าไปเบิ่งหันให้ปุ๋ยให้น้ำเขา
แม่นให้ปุ๋ยให้น้ำบำรุง
ค่ะ
ดูแลเขาก็ให้เพราะว่าเขาให้ผลผลิตมาแล้วก็ต้องดูแลเขาก่อน
ค่ะก็จนฮอดมกรากุมภาปีหน้า
แม่น แม่นฮอดมกรากุมภาปีหน้าเขาจั่งสิออกผลให้อีกบัด
ออกดอกอีก
แม่น
เราเราดนปานใดว่าตอนนี้จังผสมเกสรคะพ่อ
มันแตกมื้อใดก็สมมื้อนั้นนะครับถ้าถ้ามกรานี่นะถ้ามัน
อ๋อ แม่นบ่
มันพร้อมออกมันมันจะมันเขารู้ถ้าจะมีจันทร์อยู่นี่ก็มันแตกเราเบิ่งเดียวเบิ่งมันแตก
เบิ่งเขาแตกมือใด
แตกออก มาแตกมื้อใดก็สมสมมื้อนั้นเลย
เฮาก็ผสมได้เลย
แม่น
อ๋อค่ะหลังจากนั้นก็นับต่อ
นับต่อไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบมื้อ
ร้อยห้าสิบมื้อ ขึ้นไป
หนึ่งร้อยห้าสิบมื้อขึ้นไปครับ
<laughs> ต้องใส่เข้ามาขึ้นไปเพราะว่าปีนี้ร้อยห้าสิบมื้อก็ยังบ่หวาน
แม่น ยังยังบ่หวานอยู่
จ้าก็ต้องลุ้นเบิ่งนะคะพี่น้องก็จะเป็นแบบนี้นี่คือสวนอินทผลัมของพ่อเคนนะคะ
ครับ
ที่ปีนี้ก็พี่น้องมาเยี่ยมชมพี่น้องมาอุดหนุนคุณพ่อก็ต้องขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่มา ช่วยอุดหนุน
จ้า
ครับ
ก็ถือว่าอบอุ่นอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นๆก็ธรรมดาอยู่ครับ
ค่ะอบอุ่นตัวหนูมายามใดก็เห็นคนเต็มสวนอยู่
อืม
<laughs> ก็ดีใจเนาะพ่ออยู่ค่ะพี่น้องค่ะกับปีหน้าปีหน้าตั้งความหวังหรือว่าตั้งใจสิเฮ็ดจังใดแน่ก็ค่ะพ่อ
ปีหน้าพ่อจะ
จ้ะ
คัดคัดแยกออกให้มันเหลือบ่หลายนะก็สิเฮ็ดแบบใหม่เบิ่ง
ค่ะ จ้ะ
คือสาวมันบอกให้ฟังครับแต่ว่าสิคัดออกให้มัน
สิลองเฮ็ดใส่ใหญ่ๆให้พี่น้องได้ชมเบิ่งเนาะ
แม่นเฮ็ดไซมันใหญ่เบิ่ง แม่นครับ
จ้ะอาจจะบ่ได้เฮ็ดทั้งสวนแต่ก็
แม่นครับมันก็แม่นๆ
จะแบ่งเฮ็ด ค่ะเดี๋ยวพิสูจน์คุณภาพพี่น้องค่ะปีหน้าพ่อจะเฮ็ดหน่วยใหญ่ๆส่ำหน่วยบักทันให้เบิ่งว่าซั่นนะคะ
<chuckles> เออ
<laughs> เอาจังซั่นเนาะว่าเนาะลองเบิ่งเนาะ
ครับๆแม่น
เพื่อได้ผลแบบนั้นก็
มันมันบางทีมันได้ผลเนาะ
ค่ะแม่นก็จังใดพี่น้องอย่าลืมนะคะไปปลายเดือนกันยายนผู้ใดอยากกินอินทผลัมอีกรอบหนึ่งเพราะว่าถ้าฮอดตอนนั้นได้หลายสวนก็สิเบิดแล้วเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่นๆเบิดแล้วล่ะครับ
ขนาดสวนพ่อเคนตอนนี้หน่วยสุกเบิดแล้วพี่น้อง
เบิดแล้วเบิดเบิดแล้ว เบิดแต่ประมาณที่ สี่ที่ห้าพู้นเบิด
โอ้เบิดตั้งแต่วันที่สี่ที่ห้าสิงหา
แม่นแม่น สิงหานั่นครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือแต่หน่วยดิบๆจั่งซี้ จะมาเยี่ยมชมก็ได้อยู่ค่ะมาเบิ่งนำพ่อเนาะมาศึกษามาเบิ่งก็ได้อยู่แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากจะ อ่าได้ไปกินอ่าหรือว่าอยากจะ อ่าถ่ายรูปงามๆตอนเขาสุกต้องถ่ายอีก
พู้นแหล้วถ่ายอยู่นะ
<laughs> ปลายเดือนกันยาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นปลายเดือนกันยานะครับ
จ้ะเอาละพ่อคะขอบคุณหลายๆคลิปนี้กะขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่นแม่นขอบคุณพี่น้องผู้มาอุดหนุนนำ
ค่ะ
ที่ว่าให้
ผู้ที่มาอุดหนุนคุณพ่อผู้ที่มาเยี่ยมชมเนาะ
แม่น ครับ แม่น
ซอยแชร์ซอยส่งข่าวเป็นแรงใจ
แม่นแม่นเขาหนวดมาลูกค้ามาก็คอยแชร์ต่อต่อกันไปนะครับยืน
ค่ะ จ้ะ สอบถามแม่นบ่มาจากไสผู้ใดบอกอ่า
แม่นมาจากคนแม่นอืม
ได้ข่าวมาแต่ไสแม่นบ่คะ
แม่นว่าสาวยืนได้ยินข่าวสาวยืน
กับ กับอบอุ่นใจพี่น้องค่ะ
แม่นครับ
สาวน้ำยืนก็ขอบคุณผ่านหม่องนี้นำเด้อพี่น้องที่มา เบิ่งมาซอยอุดหนุนพ่อเคนนะคะก็ฝากไว้บ่ว่าจะเป็นรุ่นต่อไปปลายเดือนกันยายนหรือว่าจะเป็นปีใดๆก็แล้วแต่เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ผลผลิตออกมาพี่น้องก็อย่าลืมมาอุดหนุนมาชิม มา มาเบิ่งคุณภาพนำพ่ออยากได้จังใดก็บอกพ่อปีนี้สาวน้ำยืนเสนอว่าพ่อปีหน้าเอาหน่วยใหญ่ๆให้ได้เด้อจังซี่นะ <laughs> พี่น้องก็เสนอได้เอออยากได้แบบใดเนาะพ่อเนาะ
ได้ แม่นครับ แม่น
จ้าคุณพ่อใจดีอ่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อคะ
ครับ สวัสดีคร
ค่ะสัวัสดีค่ะขอบคุณพี่น้องขอบคุณพ่อเคนนะคะขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนค่ะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
บ